มันก็เป็นเรื่องปกติ เพราะโลกใบนี้มันแฟร์เว้ย มันแฟร์เสมออะ ถ้าวันนี้มึงตัดสินใจที่จะเลือกชีวิตของตัวเองแบบไหนก็ตาม ผลลัพธ์ในอนาคตของมึง มันก็จะเป็นแบบที่มึงเลือก เอาจริงนะ สิ่งที่มึงเลือกในอดีตอะมันคือผลลัพธ์ในวันนี้เว้ย ถ้าวันนี้ มึงอยากจะมีผลลัพธ์ที่มันดีในอนาคตมึงก็ต้องเลือกวันนี้ให้ดีที่สุด มึงต้องดูว่าสิ่งที่มึงทำในทุกวันเนี่ยมันจะทำให้ผลลัพธ์แบบไหนมันจะส่งผลให้ผลลัพธ์ในอนาคตของมึงเป็นยังไง กูถามมึงหน่อย ถ้าเมื่อสิบปีก่อนนะเว้ยมึงมีโอกาสไปเจอกับมหาเศรษฐีคนหนึ่งแล้วเขาสอนมึงว่าเฮ้ยมึงต้องทำอย่างนี้นะ แล้วมึงจะประสบความสำเร็จ มึงต้องเดินตามที่เขาบอกทุกสิ่งทุกอย่างมึงถึงจะประสบความสำเร็จและมึงทำตามร้อยเปอร์เซ็นต์ มีเหรอว่าอีกสิบปีต่อมาอีกสิบปีต่อมาเนี่ยแล้วมึงจะไม่ประสบความสำเร็จ เป็นไปได้ไหม มึงอีกมึงอีกมุมหนึ่งนะเป็นคนคนเดียวกันแต่มึงเลือกที่จะไม่เชื่อเขาแล้วก็ไม่ทำตามเขา ผลลัพธ์ที่เป็นอยู่ในทุกวันนี้มันก็เป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าชีวิตของมึงอ่ะ อยู่ที่มึงเลือกในอดีต การที่วันนี้ชีวิตของมึงเฮงซวยเป็นหนี้ติดลบหรือว่าชีวิตของมึงจะเป็นยังไงก็ตาม มึงจะมึงจะมีความสุขหรือจะทุกข์กับมันเป็นส่วนใหญ่ล้วนเกิดจากสิ่งที่มึงเลือกทั้งนั้นในอดีต ถ้ามึงอยากที่จะมีอนาคตที่ดีและอยากจะมีอนาคตที่อยากจะประสบความสำเร็จมีรายได้หลักล้านต่อเดือนวันนี้มึงก็ต้องเลือกเลือกที่มึงจะต้องสร้างผลลัพธ์มึงต้องเรียนรู้มึงต้องดูว่าไอ้เหี้ยกูจะต้องทำยังไงวะกูถึงจะทำเป้าหมายนั้นให้เป็นจริงให้ได้ กูอาจจะยังกูอาจจะพูดได้ไม่เต็มปากเลยเพราะวันนี้กูยังไม่ประสบความสำเร็จในชีวิต แต่สิ่งหนึ่งที่กูรู้คือกูจะประสบความสำเร็จแน่นอนกูเชื่อตัวเองว่าวันหนึ่งกูจะประสบความสำเร็จเว้ย ทำไมกูถึงเชื่อก็เพราะสิ่งที่กูเรียนรู้หนังสือที่กูอ่านทุกสิ่งทุกอย่างที่กูทำอยู่ในทุกวันเนี้ยมันเป็นหนทางมันคือสิ่งที่จะทำให้ชีวิตของกูประสบความสำเร็จไหม กูไม่เลือกที่จะทำอะไรแบบเดิมๆมึงลองดูดิถ้าชีวิตมึงเป็นยังไง ในอดีต ในปัจจุบันมึงดูว่าปัจจุบันเนี่ย ชีวิตของมึงเป็นแบบไหนมึงเลือก ที่จะทำแบบไหนและชีวิตของมึงจึงเป็นแบบนี้ เมื่อมึงรู้แล้วว่าผลลัพธ์ที่มึงทำในอดีตมันไม่มันไม่ใช่มึงก็ต้องเลือกหนทางใหม่เว้ย ถ้ามึงคิดว่ามึงอยากจะประสบความสำเร็จจากการทำงานประจำมีรายได้หลักล้าน มึงเพ้อฝัน มึงเพ้อเจ้อเพราะฉะนั้นมึงจะต้องมองและต้องลองคิดให้ได้ว่าไอ้เหี้ยงานจากรายได้ประจำมันก็แค่เนี้ย แล้วถ้ามึงอยากจะมีรายได้หลักล้านต่อเดือนมึงจะต้องทำยังไงวะมึงก็ต้องเรียนรู้เพิ่มมึงก็ต้องหาสิ่งที่ทำเพิ่มแล้วเป้าหมายที่มึงตั้งไว้มันจึงจะประสบความสำเร็จตามที่มึงต้องการและนี่แหละเว้ยคือสิ่งที่มึงต้องทำต้องเรียนรู้เพราะฉะนั้นอนาคตหรือปัจจุบันก็ตาม มึงอยากให้อนาคตเป็นยังไงมึงต้องทำวันนี้แล้วเลือกวันนี้ให้มันถูกต้องก่อนถ้ามึงเลือกวันนี้ไม่ถูกต้อง อนาคตของมึงมันก็จะเป็นไปตามแบบที่มึงเป็น อืมเท่านั้นแหละ